สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีสินค้าอยู่สี่เล่มนะคะ มาดูความยาวของมีดกันแต่ละเล่มกันค่ะ มาดูเล่มที่หนึ่งค่ะ เล่มที่หนึ่งเป็นแลมโบ้นะคะ ความยาวของมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนานะคะอยู่ที่ แปด มิล ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะคะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าขนส่ง หนึ่งร้อย นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบโอนอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะคะ ฟังกันชัดๆนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ เล่มที่หนึ่งค่ะ สินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ รับประกันตลอดการใช้งานงานหนักงานเบาลุยได้เลยนะคะ ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่รับปลายทางนะคะ แกะดูสินค้าได้นะคะ ก่อนจ่ายตังค์ได้เลยนะคะ เอาแบบที่สบายใจนะคะ เล่มที่หนึ่งค่ะ มาดูเล่มที่สองค่ะ ตัวนี้นะคะ ความยาวของมีดนะคะ เล่มนี้ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนาอยู่ที่ แปด มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ โอ้โทษทีค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดสอง นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลย จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะคะ มีทั้งหมด สี่ เล่มนะคะ อ่า มาดูเล่มที่สามค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนาอยู่ที่ แปด มิล ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะคะ มาดูเล่มที่สี่นะคะ เล่มสุดท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ เป็นงานผิวไฟนะคะ ใบ ใบยาวของมีดนะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ สิบ นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหก สันหนาอยู่ที่ สี่ มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ งานหนักใช้ไม่ได้นะคะ เล่มนี้แม่ค้าจะแจ้งทุกท่านนะคะ ที่ถ้าเป็นร้านมีดช่างสันนะคะ ว่าตัวไหนใช้งานหนักได้ ตัวไหนที่ใช้งานหนักไม่ได้นะคะ เล่มนี้เหมาะสำหรับทำกับข้าวนะคะ หรือว่าแล่เนื้อเนี่ย โทษทีค่ะ แล่เนื้อ แล่ปลาหั่นผัก หรือว่าซอยจุนะคะ หรือว่าพกพาเข้าป่าได้นะคะ แต่ว่าใช้งานหนักไม่ได้นะคะ เราต้องดูน้ำหนักมีดด้วยนะคะ ว่าเหมาะสำหรับใช้งานด้านไหนนะคะ แม่ค้าก็จะแจ้งทุกไลน์นะคะ ว่าเล่มไหนใช้งานจริง ใช้งานหนักได้จริงนะคะ ลูกค้าเราไปก็จะจะสบายใจได้เลยนะคะ ถ้าเป็นร้านมีดช่างสันนะคะ มีทั้งหมด สี่ เล่มนะคะ อ่า หมดแล้วหมดเลยนะคะ ถ้าลูกค้ารับทั้งหมดทั้ง สี่ เล่มราคาลดได้อีกนิดหน่อยนะคะ อ่า ลูกค้าใดที่สนใจสั่งมีดนะคะ แอดไลน์เข้ามาหรือโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ อ่า เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube ด้วยไลฟ์สดด้วยนะคะ ก็จะมีสินค้าลงให้ลูกค้าดูทุกวันนะคะ เผื่อชอบเล่มไหนสไตล์ไหน ชอบแบบไหน หรือว่ามีแบบอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ส่งมาให้ช่างทำให้นะคะ วันนี้ขอจบแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ